อาหารเช้าวันนี้นะคะ จิงกินซ้ำๆอีกแล้วเผื่อใครแบบอยากรู้เมนูนะ จริงๆมันเป็นเมนูที่แบบ customize ได้ จิงก็เลยเปลี่ยนขนมปังเป็นตัว whole wheat bread อืมเนื้ออกไก่ mozzarella cheese tomato lettuce แล้วก็มีซอสเพสโต้อืม no food waste นะคะ <laughs> เขาแอบมองพี่จริงแล้วอ่ะเขาแอบมองอะ อืม อร่อยมาก Good morning หรือจะพูดว่าโอไฮโอดี เพราะว่าจิงเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อคืนนะคะเหตุผลที่จิงบำรุงผิวก่อนที่จะพูดทุกอย่างเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่เราอาบน้ำมาล้างหน้ามา เราควรรีบบำรุงผิวทันทีนะคะ ถ้าปล่อยให้ผิวแห้งเนี่ย คือหน้ามันจะแห้งแล้วริ้วรอยจะมาได้ แล้วก็เวลาล้างหน้าอย่าลืมแบบเอากระดาษทิชชู่ซับหน้าด้วยนะคะ ซับน้ำออกเพราะว่าถ้าปล่อยให้หน้าเปียกๆน้ำในผิวก็จะระเหยออกไปเหมือนกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ self care vlog ที่ห่างหายไปนะคะ คลิปที่แล้วจิงอัพ self care ไป แต่ว่าจิงก็หายไปนานเพราะว่าจิงไปต่างประเทศมา อันนี้ก็เหมือนกัน จิงเพิ่งกลับมาจากเกาหลีฮ่องกง ญี่ปุ่น ก็เลยเพิ่งมีเวลามาอัดให้นะคะ จิงเพิ่งกลับมาจากโอกินาวาแล้วจิงก็อัด vlog โอกินาวาไว้นะคะ เดี๋ยวจะตัดภายในวันสองวันนี้เนี่ยแหละ แล้วก็วันนี้จิงไปออกกำลังกายแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเดียว ก็เลยคิดว่าจะไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะ ก็เดี๋ยวจะมาโชว์ routine ที่จิงแต่ง makeup no makeup ช่วงนี้ด้วย ก่อนแต่งหน้าอย่าลืมเตรียมผิวดีๆนะคะ จิงแบบตั้งใจเตรียมผิวทุกครั้งที่แต่งหน้า เพราะว่าถ้ามันพัง makeup วันนั้นก็คือจะ ruin ไปด้วยเลย ก็คือจะพังไปด้วยเลย วันนี้จิงใช้เป็นสกินแคร์ของ cosrx นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในแบรนด์เกาหลีที่จิงคิดว่าสกินแคร์เขาใช้ดีมาก ตั้งแต่ตัว Snail Mucin แล้วคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้ เพราะว่าจิงก็เคยใช้ไปสองขวด แต่สกินแคร์ routine ที่จิงใช้ช่วงนี้ก็คือเป็นของซัมเมอร์เลย เพราะว่าคนเราควรใช้สกินแคร์ให้เหมาะกับฤดูแล้วก็อากาศนั้นๆนะคะ ตอนนี้คือเป็นหน้าร้อนหน้าฝนใช่ไหมอากาศร้อนอบอ้าวอะไรเงี้ยควรใช้สกินแคร์ที่เป็น water base นะคะ อย่างตอนเช้าช่วงนี้จิงใช้ทุกอย่างที่เป็น water base ไม่ได้ลงครีมอะไรเลย แล้วก็จะเน้นเป็นกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นแทน เราจะได้ไม่ต้องโบกทั้ง moist แล้วก็กันแดดสองชั้นอะไรเงี้ยมันเยอะเกินไป ตัวแรกที่จิงใช้อันนี้คือเป็น The Six Peptide Skin Booster Serum ตัวนี้จิงเคยลองใช้มาแล้วตอนที่จิงอยู่เกาหลีนะคะ เขาจะเป็นเซรั่มที่แบบใช้เป็น step แรกหลังจากที่ล้างหน้า จริงๆ ตัวนี้เขาเป็น feel แบบโทนเนอร์นะคะ คือใช้แล้วผิวจะชุ่มชื้น แล้วก็จะทำให้สกินแคร์ตัวอื่นซึมเข้าผิวได้ดีขึ้น แล้วไซส์เขาอันนี้คือใหญ่มากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้ได้ทุกวัน ราคาน่ารัก เราจะบอกว่าใช้ตัวนี้แล้วผิวนุ่มมากนะคะ จิงจะให้ดูวิธีใช้ ใครอยากใช้ด้วยมือก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาใส่สำลีโทนเนอร์แบบนี้แล้วมาโปะหน้า คือมันก็จะเป็นเหมือนการใช้มาสก์เลย แนะนำให้ใช้สำลีโทนเนอร์แบบนี้นะ เพราะว่ามันจะประหยัดการใช้สกินแคร์ แล้วจิงก็จะแบบ พับๆบีบๆอย่างนี้ให้เขากระจายทั่วๆ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไวรัลมากในเกาหลี ใช้เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าดีมาก นี่นะ จิงก็จะ โปะไป ถ้าใครผิวแห้งมากสามารถใช้หลาย layer ได้นะคะ ก็คือทาไปรอบนึง แล้วก็รอให้เขาซึมเข้าผิว แล้วก็แบบ layer อีกสักสองสามชั้นได้ ผิวมันก็จะแบบชุ่มชื้นมากๆ ทิ้งไว้สัก ห้า นาทีก็โอเค เสร็จแล้วก็เอาออก แล้วก็ตบๆให้เข้าผิวนะคะ คือผิวแบบชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็เมคอัพติดทนนะคะ ผิวนุ่มมาก เสร็จแล้วจะลงเป็นเซรั่มที่ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้คือ The Alpha-Arbutin ทู Discoloration Care Serum ใครมีรอยสิวจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวหมองคล้ำอะไรเงี้ยก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าอย่างจริงเนี้ยอยู่หน้าร้อนนี่คือกระจริงขึ้นง่ายมากนะคะ และเวลาที่เป็นสิวเนี่ยจริงก็จะเป็นคนที่รอยสิวขึ้นเหมือนกัน และยิ่งแดดแรงขนาดเนี้ยคือรอยสิวมันก็จะเข้มขึ้นนะคะ จุดด่างดำใดๆมันก็จะเข้มขึ้น คนที่เป็นกระง่ายแบบจริงก็คือจะกระขึ้นเยอะกว่าเดิม ตัวนี้ก็คือทำให้รอยจางลงไวมากๆ จริงว่าตัวนี้เป็น brightening ที่อ่อนโยนนะคะ เพราะว่าจริงใช้แล้วผิวไม่แห้ง บางทีใช้ brightening ตัวอื่น ตรงข้างจมูกตรงจมูกเนี้ยจะลอก แต่ว่าตัวเนี้ยโอเคมาก คือเขามีใส่ alpha arbutin มี tranexamic acid มี niacinamide แล้วก็มี เอ็น เอ จี ก็คือจะช่วยหมดเลยทั้งแบบปกป้องจุดด่างดำ ลดเม็ดสีเมลานินทำให้รอยจางลง ผิวดู bright ขึ้น คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายเงี้ยสามารถใช้ได้เพราะว่าใช้แล้วไม่ระคายเคือง ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เนื้อเขาแบบบางมาก ให้ดู คือเหมือนเป็นน้ำอย่างนี้เลย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมาก แป๊บเดียวคือซึมเข้าผิวนะคะนี่ช่วงนี้จิงก็พยายามใช้ตัวนี้ทุกวันนะ เพราะว่า brightening ตัวอื่นที่จิงใช้อ่ะ มันมีทั้งตัวที่ทำให้จิงผิวแห้ง มีทั้งตัวที่ใช้ไปแป๊บๆแล้วรู้สึกว่าผิวดูแบบแดงขึ้น แต่ว่าตัวนี้แบบโอเคมาก เนื้อคือแบบเบามาก แล้วก็แบบสบายผิว แล้วถ้าใครมีส่วนไหนที่แบบคล้ำกว่าเพื่อน เช่น หลังคอ ตรงศอก หรือว่าข้อพับอะไรเงี้ยก็สามารถทาได้นะคะ เป็นเคล็ดลับ เพราะว่าอย่างจริงเนี้ยก็คือเป็นคนที่แบบหลังคอไม่ได้แบบขาวเท่าส่วนอื่น จิงก็เอาตัวนี้ไปทาด้วย อันนี้คือจบขั้นตอน skincare water base ของจิงนะคะ ตัวนี้คือ หนึ่ง ตัวนี้คือ สอง มันก็จะได้ผิวชุ่มชื้นที่แบบพอดี ไม่เหนอะไม่หนักผิว อันนี้จิงเก็บ before after ของจิงไว้นะคะ เดี๋ยวจิงจะขึ้นให้ดู
อันนี้จิงเก็บผลห่างกัน เก้า วันนะคะ พอมาสังเกตดีๆ คือจะเห็นได้ว่าจุดด่างดำบางจุดของจิงมันจางลงจริงๆ แล้วสีผิวดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะ แล้วจิงรู้สึกว่าผิวดูผ่องขึ้นด้วย
เสร็จแล้วก็จะลงกันแดดของเขานะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ชื่อว่า Ultra-Light Invisible Sunscreen ใครชอบกันแดดเนื้อเบาๆเหมือนเซรั่มแบบจริงคือแบบแนะนำตัวนี้มากเพราะเนื้อเขาแตกตัวเป็นน้ำอย่างเงี้ย แล้วมันเบาผิวมาก มันฉ่ำมาก ตัวนี้ทาแล้วผิวชุ่มชื้นมากนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้เป็นคราบไม่ได้เป็นขุยอะแต่งหน้าก็ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนี่นะคะ เนื้อเบามาก เป็น skincare routine ที่ผิวนุ่มมาก แล้วก็เวลาทากันแดดอย่าลืมทาให้ทั่วๆหน้านะคะ แล้วก็จิงจะชอบ layer ตรงหน้าแก้มอีกชั้นหนึ่งเพราะว่ามันเป็นส่วนที่จิงกระขึ้นง่ายสุดจ้าเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยนะคะ จิงให้ดูผิวอีกทีหนึ่งมันแบบชุ่มชื้นมากจริงทุกคน ใครที่มองหาสกินแคร์ที่ให้ความชุ่มชื้นดีแล้วแบบเป็น water base เบาผิวใช้หน้าร้อนแล้วดีมาก แนะนำเป็นของ cosrx เลย เดี๋ยวจิงใส่พิกัดไว้ให้ทั้งแบบในคลิปนี้แล้วก็ใต้คลิปด้วยก็ไปจัดกันได้เลย อันนี้เป็น routine ใหม่ของจิงที่แบบ up to date สุดๆนะคะสำหรับ makeup แล้วก็ makeup no makeup คือเดี๋ยวจิงจะใช้ตัวนี้ก่อน ลงเป็นเหมือน tone up ตัวนี้คือมันไม่ได้มีกันแดดอะไรนะคะ จิงแนะนำให้แบบทากันแดดดีๆก่อน ตอนที่จิงไปแต่งหน้าที่เกาหลีช่างเกาหลีก็ลงตัวนี้เป็น base ให้เหมือนกันแล้วจิงเอามาทาคอด้วยคือจิงรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็น tone up feeling เหมือนเซรั่มแล้วมันทำให้ผิวธรรมชาติเราดูดีมากเสร็จเราจะใช้เป็นฟองน้ำที่แบบเป็นพัฟนี้เพราะมันสะดวกมาก แล้วมันใหญ่มาก ตบๆงี้เลย เนี่ยทุกคนดู ที่คอด้วย ใครที่เป็นคนผิวแดงก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนจิงเพิ่งให้น้องที่จิงรู้จักใช้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบสีผิวแดงมาก เหมือนแก้มตรงนี้แดง เราใช้ตัวนี้แล้วมันแบบช่วยลดความแดงบนผิวได้ดี เนี่ยทุกคน เอาจริง แค่นี้ก็คือออกจากบ้านได้แล้วนะ เพราะว่าวันก่อนจิงทาตัวนี้แล้วก็ออกจากบ้านแบบหน้าสด ถ้าใครแต่งหน้าน้อยคือใช้แค่ base ตัวนี้ก็ได้นะจิงว่า เพราะว่ามันแบบเป็นธรรมชาติมาก มันไม่ได้ดูว่าเราทา tone up มาเลย มันแค่ดูเหมือนแบบผิวผ่องขึ้น สุขภาพดีขึ้น แต่เดี๋ยวจิงจะลง cushion เล็กน้อยนะคะ คือแบบจิงไปโอกินาวาแล้วอากาศชื้นมากทุกคน แต่จิงก็แต่งหน้าตามที่จิงโชว์ให้เห็นใน self-care vlog ก่อนๆนะคะ แล้วมันก็อยู่รอดนะ เซ็ตแป้งนะคะ เราก็ไม่อยากให้ makeup มันแบบเคลื่อน ปัด blush แบบฝุ่นนะคะ เอาสีที่มันดู soft ๆเป็นโทน Mute Summer contour จมูก จิงว่าคำว่าแต่งหน้าเบาๆ มันคือแบบ low contrast สีอ่อนๆ เหตุผลที่จิงลงเมคอัพเป็นแบบ powder base มากกว่าการใช้พวก cream blush หรือว่าเป็น contour แบบ liquid เพราะว่าถ้าสมมุติไปเจออากาศร้อนชื้นหรือเหงื่อออกอย่างเงี้ย หน้ามันจะได้ไม่เหนียวแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาเกาะหน้า ไม่งั้นเดี๋ยวสิวขึ้น แต่งตาแบบเบาๆ ปัดข้ามจมูกหน่อย Dolly Eye นะคะ เลือกใช้ทุกอย่างให้มันเป็น matte ไม่มี glitter ไฮไลท์จึงใช้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเขาแบบเบาๆ ธรรมชาติ ไม่พุ่งเกินไป เอามาปัดด้วย ฉีดน้ำแร่ว่าจริงจะนั่งวินไปพิลาทิสนะคะ ฉะนั้น lip ก็คือเดี๋ยวจะใช้เป็นแค่ tint น้ำก่อน ถ้าใช้เป็น gloss เดี๋ยวผมติดปากจ้าจ้าพิลาทิสติด glam ของจริงนะคะ อันนี้คือแบบเป็นขาบานด้วย see through จริงกดชุดพิลาทิสตามสไตล์แบบสาวจีนมาเยอะมากนะคะ อันนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันเป็นเปิดไหล่ด้วย แต่ว่ามันยังไม่ practical สำหรับการเล่นพิลาทิสตอนนี้เพราะตรงนี้มันหลัง ก็เดี๋ยวใส่แบบอย่างนี้ไปก่อน ใครมันเปิดไหล่เล่นพิลาทิส <laughs> ถามจริงมัน practical ยังไงอะสมมติว่าดึง ก็ขึ้นมาแหละเออ อันนี้มาล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเขาห้าม late เกินห้านาที ลบเลย จริงๆมันคือเปิดไหล่อย่างนี้ด้วยนะ
ว้า
แต่คือ
ยเก๋มาก
แต่คือไม่ practical ใครจะเล่นพิลาทิสแบบ
เออเออ เออใช่ คุณพี่มาพิลาทิสที่แบบชุดแบบนี้สวยมาก
ไม่แล้วภาพภาพที่อยู่บนมอไซค์เมื่อกี้คนละอย่างตอนอยู่โอกินาวานั่งรถเปิดประทุน
again เออ คนนี้ yeah
บี เอ็ม
เออ บีเอ็ม กลับไทยมา
กับไทย เปิดประทุนเหมือนกันให้ดูชุดนี้นะคะ
ชุดไม่มีความเข้ากันค่ะ
อ้วนขึ้นเพราะว่ากินที่ญี่ปุ่นเยอะมากเลย
เยอะใช่ไหม
อืม
อืมอยากไปอยากไป next time
วิธีถักเปีย แยกผมอันนี้ก่อน เราจะมา จากนั้นก็ ตัดค่ะ ก็ ถักเปีย โอเค
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยจริงๆ เหตุผลที่นี่ว่าพิลาทิสมันสำคัญเพราะว่า
อืม
มัน balance body ใช่
อือหือ
เพราะว่ามันมีเครื่อง แล้วเราจะได้แบบขยับให้มันแบบ
right
movement ใดๆ body แบบ balance ใหญ่มาก
Healthy kind of
<laughs> คืออัน เนี้ย
Healthy kind of
แคลอรี่คือเยอะกว่าที่ออกกำลังกายประมาณ ห้า เท่า อันนี้สเต็กไก่สลัด แล้วก็คือ side จริงๆ ตอนแรกจะกินเป็น sweet potato แต่ว่า sweet potato หมดนะคะ
อืม
ก็เลยกินเป็นขนมปังขนมปังกระเทียมอ้วนมาก อันนี้คือ kale ชุบแป้งทอด
เป็นไง fresh ไหม fresh มาก
มันยังเหลือสารอาหารปะ
ไม่เหลือ อืมอะไรเราเน้นอร่อย I love ผักทอด ทอด อืม ชิ้นใหญ่สุด ชิ้นใหญ่นั้นเป็นของคุณครับ
ทำแบบไม่รู้จะกินอะไรคือเดินมากินผักทอดก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก จะอยู่ตรงนี่ปะชีสมันมี
โอเค
olive oil
แต่ว่าที่บ้านดรีมก็คือพยายามแบบทาน healthy เหมือนกัน olive oil spray เป็นอะไรที่แคลน้อยมาก
ใช่
นี่นะทุกคน อันนี้คือแบบจะช่วยลดแคลได้ดีมาก
อืม
แต่ก่อนตอนที่จริงแบบพยายามทำอาหาร
ยับ อืม
ก็จะใช้อันนี้เหมือนกัน มันแค่แบบสเปรย์ไปที่ pan แล้วมันก็จะแบบ
แทน อืม
มันก็คือพอแล้วอะไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
ใช่ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
เนี่ย อันนี้คือ zero cal นะคะ อันนี้ของโปรดจริง และของโปรดบ้านดรีมเหมือนกันนะคะ
ใช่ อร่อยมาก
อร่อย มันเป็นแบบซาลาเปาจี
ที่ที่เริ่มกินเพราะว่าพี่จริงบอกนะคะ บอกเลย
<laughs>
ต้องมาลองนะคะ คือถ้าพี่จริงแนะนำอะไร ทุกคนต้องลองตาม
มันอร่อย
แล้วจะรู้ว่ามันอร่อย
<laughs> ข้างนอกฝนตกนะคะ <laughs> จึงตากฝนมา นี่เพิ่งถึงบ้าน แล้วก็ดีมขับรถมาส่งนะคะ จะบอกว่าเพื่อนสนิทจริงทุกคนขับมาส่งบ้านนะคะ ถ้าจะมีแฟนก็คือจะต้องมีแฟนที่ทำให้เยอะกว่าเพื่อนสนิท เพราะเพื่อนสนิทจริงบาร์สูงมาก <laughs> งงละสิว่าทำไมซีนถัดมามันเป็นซีนนี้ พอจริงเดินลู่วิ่งเมื่อวานเสร็จปุ๊บจริงก็คือหมดแรง ไม่สามารถฟังก์ชันอะไรได้จริงก็เลยอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้จริงก็ไปถ่ายงานตอนเช้า จริงก็กลับมาจัดการธุระตัดคลิป แล้วตอนนี้ก็คือผ่านมาเป็นเวลากลางคืนแล้ว ถ้าใครไม่ได้ตาม ไอ จี จริงก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าช่วงนี้จริงแบบทำเล็บใช่ไหม นี่ก็เป็นเล็บที่สามของปีนี้แหละ แต่ก่อนจริงทำเล็บเองใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวนี้จริงก็คือแบบให้ร้านทำแล้ว เพราะว่ามันประหยัดเวลาแล้วก็เราไม่ต้องมานั่งเครียดอะไร เพราะว่าอันนี้คือจริงต่อเล็บด้วย แต่จริงๆตั้งแต่โอกินาวาคือมันเกิดอุบัติเหตุที่แบบเหมือนอะไรมันหนีบแล้วเล็บจริงก็เลยแบบนี้ ตรงนี้มันก็เลยมีแบบเปิดนิดนึง แล้ววันนี้มันเจ็บมาก จะบอกว่าตอนที่จริงต่อเล็บที่ไปมิลานอะ คือมันเป็นอุบัติเหตุที่หนักมาก เพราะว่าเหมือนช่างที่ร้านที่จริงเคยไปอ่ะ เขาต่ออะคริลิกให้ไม่ดี ทั้งๆที่อะคริลิกมันควรจะ last แบบหนึ่งเดือนอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนั้นคือสองสัปดาห์แล้วมันก็เริ่มเปิด ผมก็ไปเกี่ยว แล้วมันก็แบบทำให้เล็บจริงของจริงอะฉีกแบบหนักมาก จริงก็เลยฟื้นฟูเล็บเป็นเวลาหลายเดือน แต่ตอนนี้ก็คือก้าวผ่าน trauma ได้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบต่อ soft gel tips เอานะคะ ใครที่ตามมานานจะรู้ว่าปกติจริงไม่ค่อยทำเล็บเลย แต่ว่าช่วงนี้จริงทำเล็บเพราะว่าจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ accessory แล้วการที่ทำเล็บให้มันมี nail art หรือมีแบบติด gem อะไรเงี้ย มันทำให้เล็บจริงเหมือนกลายเป็นเครื่องประดับไปแล้ว จริงก็เลยคิดว่าจะทำเล็บต่อไปเรื่อยๆ ก็อย่างอันนี้ก็คือเป็นลายที่จริงแบบ customize เองนะคะ ดู inspiration จากอันนู้นอันนี้มาแล้วก็ customize เอง Life update ช่วงนี้เนี่ย ถ้าเห็นจาก vlog นี้ แล้วก็อาจจะเห็นจาก story จริงใดๆ คือจริงแบบ happy มาก อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าแบบตอนนี้จริงมีเพื่อนที่ nice มากๆรอบตัว จริงแบบได้รับความรักจากเพื่อนแบบดีมากๆ ก็เลยแบบมีความสุขมากๆ เมื่อวานก็มี conversation กับดรีมเรื่องเพื่อนเหมือนกัน เพราะว่าการที่เรามีเพื่อนมันควรมีเพื่อนที่ไม่ทำให้เรามาต้องแบบนั่งคิดว่าเขาแคร์เราจริงหรือเปล่า เพราะว่า action มันแบบ louder than word มากๆ แนะนำให้อยู่กับคนที่เราอยู่ด้วย แล้วสามารถเป็นตัวเองได้ จะผิดจะถูกอะไรก็มีเพื่อนคอยรับฟังแล้วคอยให้คำแนะนำ และเวลาอยู่ด้วยกันคือแบบเหมือนเป็น comfort zone อะอันนั้นจริงคิดว่าเป็นเพื่อนที่เราสามารถ keep ได้เรื่อยๆ แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบ long lasting มากๆสำหรับแบบเรื่องเพื่อน แล้วจริงก็เพิ่งดู When Life Gives You Tangerines จบนะคะ Oh my god ใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็เมนบอกกันได้นะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ดูจริงแนะนำให้ดูมากๆ แต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ไม่อยากร้องไห้ในช่วงนี้ก็คือไม่ต้องดูนะคะ เพราะว่ามันแบบมันร้องไห้แน่นอนอะหนึ่งใน สิบหก ตอนอะมันจะต้องมีความแบบน้ำตารื้นนิดนึง บางคนก็จะแบบร้องไห้หนักมากจริงคิดว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก ดูแล้วมันน่าจะเปลี่ยนคนได้อะดูแล้วน่าจะทำให้เราใจดีกับพ่อแม่ใจดีกับคนรอบตัวมากขึ้น ใครมีแฟนดูกับแฟนก็น่าจะทำให้รู้สึกแบบอยากบิวครอบครัวที่ดี ในเรื่องตอนที่อายุอายุสามสิบเจ็ดอ่ะเขาก็ยังพูดอยู่เลยว่าเขายังรู้สึกเหมือนเขายังไม่โตเลยด้วยซ้ำเขายังไม่ทันได้แบบโตเป็นผู้ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งจริงอะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าปีนี้จริงจะสามสิบเอ็ดแล้วใช่ปะคือเวลาผ่านไปไวมาก แต่ว่าข้างในของจริง <laughs> ข้างในของจริงอาจจะเหมือนแม่ของอายุด้วยซ้ำที่แบบยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีความร่าเริงอยู่ ก็มันก็ยังมีความสดใสข้างในอยู่ แล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้การเป็นผู้ใหญ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถแบบหันมามองโลกแห่งความจริง มองชีวิตของเรา มองคนรอบตัว มองคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ได้ อย่างพี่ที่จริงรู้จักเนี่ยเขาดูจบเขาก็บอกว่าเออ มันทำให้เขาแบบไม่หงุดหงิดใส่พ่อแม่ เพราะว่าเอาจริงพ่อแม่ที่อยู่กับเราเขาก็เคยเป็นเด็กมาเหมือนกัน จริงดูเรื่องนี้เสร็จแล้วจริงก็คิดว่าจริงอยากจะปรับปรุงตัว <laughs> อันนี้คือจริงใช้ที่บำรุงเล็บนะคะ เพราะว่าเพื่อนคนเกาหลีบอกว่าอันนี้มันโอเค จริงก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าปีนี้จริงจะสามสิบเอ็ดแล้วทุกคน จริงเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่จริงเรียนจบนะ ปีสี่จริงทำตอนจริงอยู่ปีสี่ผ่านมาแบบจะเก้าปีแล้วปะหรือจะสิบปี คือเวลาผ่านไปไวมาก แล้วก็คนดูจริงที่ตามจริงมาตั้งแต่แรกๆอ่ะ ก็ยังอยู่นะ เพราะว่าจริงจำชื่อ user ใน ไอ จี ได้ ช่วงนี้จริงก็แบบมีคนติดตามใหม่ๆมาเรื่อยๆ ซึ่งบางคนเขาก็ติดตามมาจากแบบอาจจะเป็นคลิปสัมภาษณ์ดาราเกาหลีอะไรเงี้ย หลายคนก็ไม่รู้นะว่าจริงทำ YouTube แต่จริงๆ เอาจริงๆ ช่วงนี้ YouTube ก็ engage ไม่ได้ดีเท่า short form video แล้ว แต่ว่าจริงก็ไม่ได้คิดจะเลิกทำนะคะ <laughs> อาจจะลงช้ากว่าหน่อยเพราะว่างานฝั่ง short form มันเยอะ แต่ว่าถ้ามีเวลาจริงก็จะค่อยๆทำคลิป YouTube ให้ แต่ว่าพวกคลิปสั้นอ่ะ บางอันจริงก็เอามาลง YouTube Shorts เหมือนกันนะคะ ก็สามารถแบบดูคลิปสั้นของจริงได้ เพราะว่าบางอันที่เป็น tutorial เงี้ยจริงอาจจะตัดเป็นคลิปสั้นแทน เพราะว่ามัน engage ดีกว่า แล้วมันก็ดีต่อหน้าที่การงานจริงมากกว่า แต่คลิปยาวเงี้ยจริงก็ยังอยากให้มันเป็นพวก vlog ใดๆอยู่ดี เพราะว่า vlog ดูคลิปสั้นมันอาจจะไม่เต็มที่เนาะ คนก็อยากดูจริงกิน อยากดูจริงเที่ยวเยอะๆ ก็จะพยายามเก็บตรงนี้มาให้ โอกินาวาก็คือรอดูได้ แล้วก็ปีที่แล้วอ่ะจิงมีบอกว่าจิงแบบมีโปรเจกต์หนึ่งที่จิงเริ่มใช่ปะจริงๆจิงเริ่มมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม แล้วแต่ว่าปีนี้มันยัง <sighs> มันยังไม่สามารถออกมาสู่สายตาประชาชนได้ ฉะนั้นจิงคิดว่าปีหน้า quarter one มันน่าจะ launch จิงอยากให้มันออกมาให้ทุกคนได้ลองกันแล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่จิงชอบมากรักมาก จิงใช้ sample หมดไปแล้วเยอะมาก แล้วจิงก็แบบได้รับคำชมมาเยอะมากจากการที่จิงใช้สิ่งนี้ จริงๆทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันติดแค่แบบ process แบบตามกฎหมายใดๆอะไรอย่างนี้อยู่ ก็เอาเป็นว่าทุกคนรอกันก่อนนะคะ สามารถเดาเข้ามาได้ว่ามันคืออะไร จริงๆมีคนเดาถูกนะ แต่ว่าคนเดาถูกน้อยมาก แต่นั่นแหละทุกคน เห็นจริงดูแบบเที่ยวไปเที่ยวมา แต่ว่าจริงก็มีประชุมใดๆ มีแบบ develop อันนี้อันนี้ใดๆอะไรอย่างนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก อัปเดตสุขภาพล่าสุด ถ้าจริงนอนไม่พอจริงจะเป็นไมเกรนนะคะ จริงต้องนอนแบบ at least เจ็ดชั่วโมง แล้วก็หวังว่าทุกคน คนดูจริง ทุกคนจะนอนกัน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ใครดูคลิปนี้ก่อนนอน ดูจบปุ๊บ เข้านอนนะคะ <laughs> โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วย จริงขอโทษที่มาจบคลิปในสภาพแบบเน่ามาก แต่ว่า นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นชีวิตจริง สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ยุ่งมากสำหรับจริง เพราะว่าแบบงานนู่นงานนี่เยอะมาก แต่เป็นว่าหวังว่าทุกคนจะ take care สุขภาพกันดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาด ไปที่สาธารณะก็ใส่แมสด้วย เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย